สนับสนุนโดยบริษเต้านมโรงพยา,พาบาลบางประกอเจ้าตอร์เนชั่นแนลไทยเอรกันชีวิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิต้าแควเพ็ยแคลเซียม700มิลลิกรัมพโบรอน เครับตาราข่าสู่เจาะข่าวรายการสดนะครับห้าโมงเย็น25นาทีวันนี้คุยกันเรื่องการเมืองต่อนะครับบรรยากาศสถานการณ์ที่ท่านผู้ชมทราบกันอยู่นะครับว่าขณะนี้ไปที่จับตาดูเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับผมอยู่กับสสประชานิปัตน์พัฒลุงนะครับคุณนิพิษอินทรสมบัติครับสวัสดีครับสวัสดีครับและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณนัททูธสายเกลือจากพรรคเพื่อไทยนะครับสวัสดีครับครับกระทรวงพาณิชย์ครับขอพระกระทรวงพาณิชย์นะฮะครับอ่ะทันที เรื่องที่เราจะคุยกันเรื่องนี้โทษอะไน,นั้นเดี๋ยวคุยกันต่อแต่ว่าเริ่มต้นที่นายยงตรีออกโทรทัศน์เมื่อวันศุกร์ขอให้มาเปิดใจพูดคุยกันในสภาปฏิรูปการเมืองรัฐบาลต้องการให้มันเริ่มต้นเกิดขึ้นเพื่อจะปรองดองนะะอ่ะผมฟังถามฝั่งคุณนิพิษก่อนข้อ,อเสนอที่เป็นยังไงเออคือ การแก้ปัญหาทุกเรื่องมันต้องคุยกันนะครับถ้าเราไม่นั่งคุยกันเนี่ยปัญหามันก็แก้ไม่ได้นะครับเพราะนั้นพรักยศิริปัตย์ส,สนับสนุนการพูดคุยกันในทุกระดับนะครับ <Lak. S 2> แต่ว่าการพูดคุยนั้นมันต้องมีความจริงใจนะครับที่จะนําไปสู่ผลสําเร็จของการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเรายินดีที่จะพูดคุยนะครับเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าครับแต่ว่าต้องแสดงความจริงใจว่าพูดคุยกันแล้วนะครับปัญหามันคืออะไรและจะเดินไปยังไงต้องแสดงความจริงใจก่อนว่าคุณจริงใจที่จะแก้ปัญหานะครับไม่ใช่คุณ เสนอเงื่อนไขขึ้นมาเสนอปัญหาขึ้นมาเพื่อที่จะทวงเวลานี้ไม่เอานะครับส่งสแสดงเจตนาว่าจริงใจในการแก้ปนนัญหาคุณที่พิจารณิบัตรเชื่อว่านี่เป็นข้อเสนอเพื่อทวงเวลาหรอมันต้องดูครับต้องดูว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนนะครับต้องยอมรับปัญหาในขณะนี้มันอยู่ที่ กฎหมายนี้โทษศักรรมนะครับก็บอกว่าถ้ากฎหมายมันเข้าเนี่ยมันจะมีป hmm> ัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหยุดปัญหานี้ซะก่อนเรื่องมาคุยกันนะครับแต่ว่าท่านนายกไม่ได้แสดงเจตนาอย่างนั้นนะครับท่านบอกกฎหมายก็ลุยไปข้างหน้าคุยก็คุยกันไปนะครับกว่าคณะกรรมการปฏิรูปนะครับจะคุยกันได้รอบแรกในครั้งแรกเผมว่ากฎหมายมันผ่านไปแล้วมันไม่มีประโยชน์เพราะปัญหามันคือกฎหมายนี้โทษศักรรมอ่ะกุฎาธุกุทะ ทั่วโลกเวลาประเทศไหนก็ตามเกิดความขัดแย้งแล้วมีความสูญเสียแล้วสุ่มเสียงว่าจะเกิดความรุนแรงกันต่อไปเนี่ยเขามักจะหาเวทีในการเจรจาหาทางออกรูปแบบที่ทั่วโลกเขายอมรับว่าเป็นแนวทางที่ประสบความสำเร็จมี45ประเทศแอฟริกาใต้กัวเตมาลาชิลีอาร์เจนตินาเอเซอมาดอเหล่านี้เพราะนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีประกาศออกมาเนี่ย ผมว่านั่นแหละครับคือการแสดงความจริงใจของหลายประเทศที่ผมพูดเนี่ยเขาให้คนกลางจะเป็นนักวิชาการจะเป็นฝ่ายการเมืองจะเป็นอดีตผู้นําของประเทศเพื่อนบ้านก็แล้วแต่มานั่งเสวนาหาหรือเพื่อหาทางออกให้กับประเทศขัดแย้งนั้นๆแต่เนื่องจากบ้านเราขัดแย้งกันมาเจ็ดปีเนี่ยพูดตรงๆมันหาคนกลางยากแล้วเต็มทีท่านนายกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาคนที่มีสถานะมีบทบาทเป็นที่ยอมรับจากทุกฝักทุกฝ่ายอืฝ่ายที่ยังดูกลางๆอยู่ แล้วก็ฝ่ายที่เป็นคู่กรณีมาพูดคุยกันครับผมว่าการเริ่มต้นเนี่ยความจริงใจคือต้องไม่มีเงื่อนไขความจริงใจคือต้องเปิดกว้างแล้วก็เดินขึ้นเวทีเจราจาเดินขึ้นเวทีปฏิรูปนี้พร้อมๆกันการตั้งเงื่อนไขเนี่ยแม้จะเป็นสิทธิ์แต่เมื่อเริ่มนับหนึ่งมีเงื่อนไขข้ออื่นๆตามมาก่อนเสียแล้วเนี่ยนับสองนับสามต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากก็บอกว่าถ้าจริงใจก็ไม่ควรจะมาตั้งเงื่อนไขคนที่พิธ ก็เงื่อนไขนี่คือเงื่อนไขของนายกนะครับนะครับเราบอกว่าปัญหาอยู่ตรงไหนนายกรู้ไหมว่าวันนี้ปัญหาอยู่ไหนถามจริงๆเถอะปัญหามันอยู่คนทั้งประเทศรู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากกฎการเสนอกฎหมายเี้โทษกรรมนะครับแล้วประชาธิปัตย์ทุกฝ่ายก็บอกว่ากฎหมายนี้ยมันถอนมาก่อนได้ไหมแล้วมาคุยกันเราไม่ปฏิเสธการพูดคุยเลยผมนี่ไม่ได้ร้องขอในสิ่งที่นายกปฏิเสธไม่ได้คือร้องขอให้ถอนไม่จะเป็นต้องถอนเลยครับอืเพราะ ขอให้ถอนเขาเขาทับไม่ได้มผมไม่ขอในสิ่งที่ายหนึ่งรับไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้แต่ผมบอกว่าเพื่อสนองเจตนาของนายกนะครับในเดินในการเดินไปข้างหน้าเนี่ยเมื่อปัญหาอยู่ที่กฎหมายแล้วนายกบอกพูดพูดพูดคุยกันใช่ไหมครับกฎหมายนั้นจะรอไปก่อนได้ไหมอ้าวจะลอไปก่อนได้ไหมฮะ หยุดเอาไว้ก่อนใช่ไหมหยุดไว้ก่อนไม่ต้องถอนไม่จำเป็นต้องถอนก็ได้ชะลอคือวันที่เจ็ดนี้เพิ่งพิจารณาใช่แล้วมาแล้วก็มาตั้งคุยกันมันทุกโลกมันเป็นทุกประเทศเป็นอย่างนั้น้นั้นแหละวันที่ปัดพร้อมจะร่วมแน่นอนครับไม่ถึงขนาดต้องถอนได้ใ้่ไหไม่จำเป็นต้องถอนครับชะลอก็ไปแล้วคุยกันเพราะมันเป็นต้นเหตุของปัญหานั่นแหละครับปัญหามันเกิดจากกฎหมายนิติศักรราคุณนทครฮะผมว่าวิธีคิดและก็มองปัญหาของพักประชาธิปัตย์กับรัฐบาลเนี่ยมันต่างกันมาก นายกรัฐมนตรีกำลังพูดถึงปัญหาความขัดแย้งของประเทศไทยที่เกิดขึ้นแล้วก็ยาวนานต่อเนื่องบานปลายมากว่าเจ็ดปีกำลังพูดถึงความขัดแย้งในทางโครงสร้างของสังคมการหักล้างกันระหว่างสองอุดมการความคิดทางการเมืองคืออนุรักษนิยมกับเสรีนิยมแล้วก็เลยเชิญทุกฝ่ายมาเจรจาหารือกัน ไอ้ที่บอกว่ากฎหมายพรบฉบับนี้นนดเ,ดเป็นต้นเหตุของปัญหาเนี่ผมคิดว่าไอ้นี่เนี่ยคือปลายทางปลายยอดเท่านั้นเองอเรากําลังพูดกันว่าเจปีที่ผ่านมาขับแย้งกันแบบนี้ถ้าไม่คุยกันไม่หาทางออกปีที่แปดปีที่เก้าแล้วในที่สุดก็จะกลายเป็นมรดกแห่งความขัดแยง้งทิ้งไว้ให้ลูกให้หลาน กรณีของพรบนี้แลโทษกรรมกระบวนการของสภาเขาทําหน้าที่<ะ>มันไม่ได้หมายความว่าเข้าวันที่7มีผลวันที่8นี้เสียเมื<ะ>่อไหร่มันก็มีกระบวนการ<ะ>แล้วในกระบวนการดังกล่าวก็มีเวทีให้พักประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าไปแสดงออกเข้าไปทําหน้าที่ได้เช่นเดียวกันก็อยู่ในชั้นกรรมธิการชันรอไม่ได้หรอคะเพื่อให้มันเริ่มต้นคุยกันได้ เร,เราเคู่ขัดแย้งกัะผมพูดตรงๆอ่ะก็7ปีแล้วครับคุณสรยุทธ์ครับ<ะ>พรรคประชาธิปัตย์ทำงานอยู่2ปี8เดือนอรัฐบาลชุดนี้ทำงานนี่เข้า2ปีแล้วก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าถ้าเราบอกว่าชะลอรอได้แล้วเมื่อไหร่แล้วครับจะเริ่มต้นหมายถึงชะลอกฎหมายนิรโทษกรรมที่จะพิจารณาวันพุธนี้เนี่ยชะลอไปก่อนเพื่อให้มานั่งคุยกันอย่างที่คุณิพิษบอก มันไม่มีอะไรเป็นตัวอธิบายเลยนะครับว่ากฎหมายนิรโทษกรรมถ้าเริ่มต้นแล้วเข้าไปสู่กระบวนการปกติเนี่ยจะไปขัดขวางกระบวนการปฏิรูปการเมืองที่ท่านนายกเสนอ,อก็เปิดประชุมสภาและเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่มีการเสนอเลื่อนวาระพรบนิรโทษกรรมมาเป็นวาระแรกตั้งแต่ก่อนปิดสมัยประชุมที่แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนทราบว่าเปิดสมัยประชุมมาก็เรื่องนี้แหละรออยู่ก็เท่านั้นเองครับจริงๆผมเป็นคนที่ จะจําอะไรได้ได้ไดไม่ไม่คือไม่ได้ความจําเสื่อมนะครับ <c oughs> เรียนอย่างนี้ครับว่าเราตั้งกรรมการพูดคุยอย่างที่ทราตรีพูดเนี่ยมานหลายคณะแล้วนะครับล่าสุดรัฐสภาเป็นคนตั้งเองกรรมการปรองดองแห่งชาติท <c oughs> ่านนทวุฒิก็เป็นกรรมการผมก็เป็นกรรมการ <c oughs> มีพลเอกสุดที่เป็นประธานนั่นแหละครับชุดใหญ่ที่สุดและครอบคลุมที่สุด สองรัฐบาลชุดที่เข้ามาใหม่ๆใช่ไหมฮะใช่เขาทเองนั่นแหละเขาก็เนตตั้งเองเขาเลยตั้งเองคุณส่วนที่มาเป็นประธาประเด็ส่วนที่บุญเลกกรินงรัฐรัฐบาลนะครับและดรคันนิ์ีก็เคยเป็นกรรมการคอปอมครั้งหนึ่งนั่เป็นแนวบองดองอะสรุปตรงกันทั้งสองคณะชุดใหญ่ของประเทศเพราะจริงมันแค่นี้มันไม่ไปจากนี้แล้วครับสรุปว่าหนึ่งเพื่อประเทศเดินไปข้างหน้ามันมีสี่ขั้นตอนนะครับหนึ่งค้นหาความจริงสรุปตรงกันหมดท่านนันทวก็อยู่ด้วยนี่ครับ สองเปิดเผยความจริงอสามจัดการขบับความจริงครับแล้วก็สี่คืเน,นีรโทษก,กรรมอืมแต่รัฐบาลนี้กลับกระบหวกระหังนะครับอมไม่ได้สอบสวนหาความจริงไม่ได้เปิดเผยความจริงไม่ได้จัดการความจริงอเอานิรโทษขึ้นมาก่อนอคุณอุทัยพิมพ์เจชนก็บอกไม่ได้นิรโทษมาทีหลังดกรกันทิตก็บอกว่า เนี่โทษมาทีหลังพระปกางบอกว่านิรโทษมาทีหลังอ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมถามคุณนัทวุฒิว่ากลับหัวกลับหางเอาปลายทางขึ้นมาก่อนถูกไหมครับยังไม่ค้นหาความจริงยังไม่จัดการเลยเนี่ยนะแต่เมื่อสักครู่นทัทวุฒิบอกว่าพุทธนี้ไม่ได้แปลว่าก,กฎหมายนี่โทษผ่านมาครับใช้เลยมันยังมีขั้นตอนแค่รับหลักการแล้วยังมีขั้นตอนการการบัญชิการวาระสอวาระสาวุฒิสภามันมันไม่ได้มีเหตุผลที่จะมาว่าจะต้องผ่านแล้วต้องต้องชะลออ่ะคุณพิษนม่พิษเจ้าของร่างนะครับรวมทั้งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศโับ S <S ก็วากฎหมายนี้เข้าไปแล้วเนี่ยจะเสร็จเร็วมากอาจจะจบไปในเจ็ดวันซะด้วยซ้ําเพราะขอ้อเหตุผลว่าเขาจะไม่มีการแปรยัติมากเขาจะไม่มีการแก้ไขเลยเข้าไปยังไงก็ออกมาอย่างนั้นเลยครับเพราะกว่าจะเป็นตั้งกรรมการของทนายกคุยก,ยกันกฎหมายก็ผ่านไปแล้วเชื่ออย่างนั้นเขาเขาพูดอย่างนั้นนี่ครับ ผมไม่เชื่อก็ไม่ได้ก็พูดอย่างนั้นนะครับคุณนัทถูทางนี้บอกว่าจะใช้เวลารวดเร็วมากังไม่ทันนั่งคุยกัอะไรของนายกปรากฏว่าที่ผ่านแล้วอะปกติคุณนิพิษไม่ได้เชื่ออะไรพรรคเพื่อไทยมาก่อนนะฮะแต่พอเลือกจะเชื่อก็เลือกเชื่อในสิ่งที่จริงๆเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็มีบทบาทเต็มในสภาที่ที่จะแสดงออกที่จะแสดงความเห็นที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้คุณอพิสิทธิ์พูดนะฮะ,ะบอกว่าจะ ยกมืออภิปรายทุกคน<ะ>ด้วยซ้ำไปคุณสุเทพบอกว่าจะแปรยติทุกมาตรานี่ก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้กระบวนการของสภาเนี่ยเปิดกว้างส่วนที่คุณนิพิษเอ่ยอ้างถึงคนในพักเพื่อไทยก็เป็นความเห็นอของบุคคลน,นั้นๆแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทําต่อสายตาของสังคมโลกครับมันจะมีใครพลิกพลิ้วหรือจะมีใครรวบรัดตัดตอนจนชนิดที่เรียกว่าสังคมเขารับไม่ได้เนี่ยมันไม่มีทางผ่านแหละครับไม่มีทางรวบรัดถูกไหมอันนี้ว่าอย่างนั้นก็มัน ทำกันต่อหน้าต่อตาเนี่ยครับคุณจรยุทธครับมันจะรวบรัดไปเกินกว่าที่พรรคประชาธิปัตย์รับได้ได้ยังไงในสภา,าผมเล,เลือกเชื่อบางเรื่องอและเลือกที่มจะเชื่อบางเรื่องออนะครับรรสองสองปีที่แล้วเนี่ยผมกับคุณนทวุฒิมานั่งตรงนี้ค,คุณนทวุฒิบอกว่าประชาธิปัตย์พยายามสร้างความกลัวให้เกิดขึ้นประชาชนออบอกว่าพรรคเพื่อไทยหรือรัฐบาลกําลังนําประชาชนไปสูส่สถานีผีสิงมันหมายถึงมีกฎหมายนี้โทษกรรมผมบอกตั้งแต่สองปีที่แล้วว่ารัฐบาลจะเดินไปถึงกฎหมายนี้โทษกรรมนทวุฒิบอกไม่ ไม่ถึงอย่างนั้นเราประชาธิปัติไปสร้างสถานีผีสิงขึ้นมาทำให้คนกลัวีว่ันี้ไหมครับถึงสถานีผีสิงแล้วนิ่โทษกรรมแล้วเขาบอกสถานีผมเลยบอกว่าผมเลือกเชื่อบางเรื่องแต่คุณนัทวัฒิพูดผมไม่เชื่อแต่บางคนพูดอย่างเจ้าของร่างพูดเ่ผมเชื่อแต่ท่านพูดผมไม่เชื่อไงเพราะ ท่านไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยท่านบอกว่าเผาเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเองอท่านก็ไม่รับผิดชอบอะไรคุณธนูแท้ผมเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับเรื่องนั้นเนี่ยผมพูดที่เขาสอยดาวจังหวัดจันทบุรีวันที่23มกราคมก่อนการชุมนุมก่อนการนัดประชุมใหญ่เรื่องนี้ผมสู้อยู่ในศาลถ้าคุณนิวิษนิพิษประสงค์ที่จะร่วมสนุกด้วยกันก็ไปกล่าวหาผมข้างนอกได้อันนี้เรื่องเผาเลยพี่น้องกลับวไว้ก่อนอ้าวกลับมาที่เรื่องอกระบวนการานะครับผมก็เรียนว่า สิ่งที่เราพูดกันเนี่ยพี่น้องประชาชนครับใครมีอินเทอร์เน็ตก็กดเข้าไปดูใน YouTube ว่าเราออกรายการกันเนี่ยผมพูดชัดว่าว่าตัวแกนนำทั้งหลายคือ,อมผมโดยเฉพาะกับคุณจตุพรเราไม่เข้าไปสู่กระบวนการรับประโยชน์จากกฎหมายนิรโทษกรรม,มใดๆนี่เราพูดชัดและผมก็ยังยืนยันเช่นนี้แต่กระบวนการที่เรากําลังจะทำเนี่ยเราทําให้กับประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกสีเสื้อซึ่งเขาเป็นเหยื่อ จากสถานการณ์ขัดแย้งทางการเมืองอผมรับผิดชอบกับสิ่งที่ผมพูดและผมยืนยันข้อเท็จจริง<อ>ผมขออนุญาตเดี๋ยวคุณสรยุชจะลืมถามเ,<อ>เรื่องกรรมการที่มีการตั้งขึ้น<อ>แล้วคุณอนิพิษบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ตั้งขึ้นมาแล้วคณะกรรมาที่การปรองดองชุดพลเอกสนที่<อ>แล้วก็ไม่เห็นสําเร็จเ,<อ>เนี่ยนะฮะ<อ>จริงๆเนี่ยคณะกรรมาที่การปรองดองเขาก็เดินกันมาจนได้ข้อสรุป มีการเสนอกฎหมายเข้าสภาแต่คราวนั้นมีการลากเก้าอีมีการดึงแขนประธานมีการเคลื่องแฟ้มแล้วสุดท้ายมันก็เดินต่อไม่ได้ประการต่อมาเนี่ยรัฐบาลของคุณนิพิษเนี่ยแหละครับเคยตั้งกรรมาการขึ้นมาเหมือนกัน เอานายแพทย์ประเวศวสีกุณานานันปัญญาราชุนมาเป็นประธานชุดปฏิรูปประเทศครับข่าวหนังสิอพิมพ์ก็ลงว่าใช้เงินพันกว่าล้านไหนครับผลงานไหนละครับความคืบหน้าของการปฏิรูปประเทศดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเวลามาโทษกันนะครับว่ายุคไหนใครทําอะไรแต่เมื่อเวทีนี้กําลังเปิดกว้างอีกครั้งแล้วสัญ,ญญาณไปเจอใครต่อใครเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ตอบรับมาหลายท่านมากขึ้นทุกทีเนี่ยทำไมเราไม่ชวนกันเดินขึ้นเวทีนี้ ขึ้นเวทีเสร็จไม่จําเป็นต้องคิดตรงกันไม่จําเป็นต้องรักกันจนดูดดื่มแต่ทําให้ความขัดแย้งทั้งหลายเนี่ยมันถูกแก้ไขคลี่คลายไม่ดีกว่าอ่าคนณนิพิสูจนมผมเรียนอย่างนี้ครับคือคุณนัทวุฒิอย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกันอที่บอกว่านิรโทษได้กับประชาชนทุกมู่ทุกกลุ่มทุกเหล่าเนี่ยครับผมถามไปคุณนัทวุฒิครับที่ผอศรกลางเนี่ยมีกี่คนครับที่ได้ประโยชน์ตอนนี้คนติดคุกเกี่ยวกี่คนครับอคุณนัทวุฒิรู้ไหม ลูกน้องคุณไปเผาสารกลางติดคุกกี่คนผมนี่จําได้ตลอดนะผมบอกท่านทำตีเฉเลยนะติดคุกอยู่สามสิบเอ็ดคนรวมทั้งผู้ก่อการกคดีก่อการณยี่สิบสองคนสามสิบเอ็ดยี่สิบสองครับั้งนี้มีข้อมูลนะเป็นห้าสิบสามผมจําตัวเลขนี้ครับแล้วยิงวัดพระแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็จ่าสิบเอกหลายคนงมีอาวุธปืนในความครอบครองสิบปีห้าสิบห้าคนเท่านั้นเลยครับแล้วไหนละครับทุกหมู่ทุกเหล่าครับ เอา,เอา,าตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนอันนี้55คนถูกไหมไม่ใช่คุณนัทวุิบอกว่าน,นี่ก็มาคุยกันข่าวก่อนที่บอกว่าจะไม่ไม่ได้รับผลจากการนี้แน่วันนี้ยังยืนยันถูกไหมยืนยันครับแกนำทั้งหลายไม่มีค,ครับ